สวัสดีค่ะทุกๆท่าน เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง Kanlayapha Madam ด้วยนะคะ เมื่อคลิปที่แล้วคุณนกได้ เล่าสู่กันฟังถึงตอนที่ คุณนก ได้ รับจดหมายจากทาง Komvux นะคะ ทุกๆท่านที่ติดตามคลิปของคุณนกนะคะ ก็ จะทราบว่าคุณนก ได้ติดต่อกับทางโรงเรียน Komvux ไว้นะคะ ที่จะเรียนที่จะศึกษาต่อ วิชา svenska แล้วก็ อีกหลาย ๆ วิชานะคะ ระหว่างที่รอจดหมายตอบกลับจาก ทางสถานศึกษา Komvux นะคะ คุณนกก็ได้ไปเรียน Vård och omsorg 2เพิ่มเติมนะคะ นั่นก็คือหลักสูตร Vård och omsorg 2ผู้ช่วยพยาบาลนะคะ ระหว่างที่เรียนนี่ก็โอ้โห ยากมากเลยค่ะ เพราะว่า Vård och omsorg นี่ผู้ช่วยพยาบาลนี่มันเป็นศัพท์ของวงการแพทย์นะคะ ทุกๆท่านก็ ทราบกันอยู่แล้วว่า ภาษาที่ใช้อยู่ในชีวิตประจำวันนะคะ ภาษา svenska นี่มันก็ยากยากอยู่แล้วนะคะ พอดีไปเจอไอ การเรียนศัพท์ของไอ วงการแพทย์อะค่ะ มันก็ยิ่งยากไปใหญ่เลย คุณนกก็ตอนนั้นก็ใจเริ่มท้อแล้วเนาะใจไม่สู้ละ พอดี ได้รับจดหมาย ตอบกลับมาเนาะคุณนกเปิดออกอ่านเนาะเขาก็รับคุณนกเป็นนักศึกษานะคะ เป็นนักศึกษาของ Komvux คุณนกดีใจมากเลยอะ่ะโอ้ รอคอยเนาะ คุณนกนี่นับว่าโชคดี ระหว่างที่รอคอยก็ได้รับสิทธิ์ไปเป็นนักศึกษา เรียน เพิ่มเติม ผู้ช่วยพยาบาลใช่ไหมคะ แล้วก็ มาตอนนี้ก็ได้รับสิทธิ์ เป็น ทางสถานศึกษาก็ตอบกลับออกมาให้คุณนกได้เป็นนักศึกษาของ Komvux นะคะอ๋อคุณนกคิดมากเลยอ๋อจะทำยังไงดี เพราะว่าคุณนกไปเรียน Vård och omsorg คุณนกก็ได้ความช่วยเหลือสวัสดิการจากทางรัฐอยู่แล้วใช่ไหมคะจากทางรัฐหรือว่าอีกอย่างก็คือ ทางไอ้กรมแรงงานนะคะ เพราะว่าไอ้ Vård och omsorg ผู้ช่วยนางพยาบาลนี่มันขึ้นตรงกับ กรมแรงงานใช่ไหมคะ ก็ได้รับสวัสดิการเงินช่วยเหลือจากทางรัฐอยู่แล้วใช่ไหมคะจากทางไอ้กรมแรงงานเนี่ยค่ะ แล้วก็ถ้าคุณนก จะกลับจะไปจะไม่เรียนผู้ช่วยพยาบาลใช่ไหมคะจะไปเรียน Komvux เนี่ยค่ะ ไปเรียนศึกษาเพิ่มเติม แล้วก็คุณนกก็ได้ รับสวัสดิการจากทางรัฐอะจากทาง kommun ช่วยเหลืออยู่แล้วใช่ไหมคะคุณนกก็บอกนะก็เน้นกันอยู่ตลอดเวลาว่า เรียนจะเลือกเรียนหลักสูตรอันนี้ก็ได้รับเงินสวัสดิการช่วยเหลืออยู่แล้วใช่ไหมคะ จะกลับไปเรียนทางนี้ก็มันก็ได้รับเงินสวัสดิการเหมือนกัน ทุกท่านเข้ามาฟังว่าโอ้โหคุณนกทำไมประเทศสวีเดนนี่ดีจังเลย คือ ทางรัฐนี่ช่วยดีจริงๆ ค่ะ ก็ต้องยอมรับว่าประเทศสวีเดนนี่ ทางรัฐนี่ ช่วยเหลือจริงๆคุณนกก็ระหว่างที่สับสนก็คิดไปคิดมาอ่ะ ก็เลย ตัดสินใจ ไหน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 เรียนผู้ช่วยพยาบาลแล้วเนาะหลักสูตร1 ปีครึ่ง ก็เรียนไปเลยดีกว่า ก็เลย ตัดสิทธิ์ตัวนี้ไปตัดสิทธิ์ที่การที่จะเข้าเป็นนักศึกษาของ Komvux ค่ะ คุณนกก็เลยตอบกลับไป นี่มันคือหน้าที่ของพลเมืองที่ดีของประเทศสวีเดนนะคะ คุณนกก็เป็นทำหน้าที่เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศสวีเดนก็คือ พอเราสละสิทธิ์ใช่ไหมคะเราก็ต้องแจ้งกลับไปที่ทาง สถานศึกษา ว่าเรา ตอนนี้คุณนกได้เรียน vård och omsorg แล้ว เรียนผู้ช่วยพยาบาลแล้ว ก็เลยต้องสละสิทธิ์ก็เลยแจ้งไปทางสถานศึกษา เหตุผลที่ต้องแจ้งเพราะว่า เราต้องแจ้งสถานศึกษา เพราะว่าทางสถานศึกษาจะได้รับรู้ว่าเราสละสิทธิ์ใช่ไหมคะ เพราะว่ายังมีนักศึกษาที่ต่อคิวหลังจากคุณนกนะอีกมากมายจำนวนเป็นร้อย200กว่าท่านอะไรอย่างนี้ค่ะเพราะนักศึกษานี่จะเยอะมากเขาก็รอต่อคิวอยู่ใช่ไหมคะตอนนี้สถานศึกษาเขาก็ต้องดูใครที่สมัครเรียนก่อนก็จะได้สิทธิ์ก่อน พอดีคุณนกก็ได้สิทธิ์ก่อนเนาะพอคุณนกสละสิทธิ์คุณนกก็ต้องตอบ ปฏิเสธกลับไป ให้เพื่อให้ทางสถานศึกษาเขารับทราบใช่ไหมคะเขาจะได้ รับนักศึกษา ที่ต่อคิวอยู่รอ เมื่อตำแหน่งคุณนกไม่ไปเรียนใช่ไหมคะตำแหน่งว่างก็เขาก็จะรับคนอื่นเข้ามา นักศึกษาคนอื่นเข้ามา นี่คือเหตุผลว่าทำไมคุณนกถึงต้องตอบกลับ คุณนกทำหน้าที่พลเมืองดีของประเทศสวีเดน ประเทศสวีเดนจะต้องทำอย่างนี้ค่ะ นี่คือมารยาทที่ดีนะคะ ของประเทศสวีเดน คุณนกก็มาอยู่ที่นี่เนาะหลายหลายหลายสิบปีแล้วคุณนกก็จะเริ่มเรียนรู้ประเพณีวัฒนธรรมของสวีเดนว่าเขาทำกันยังไงนะคะ หลังจากตอบปฏิเสธไปใช่ไหมคะ คุณนกก็เลยก็ต้องกลับไปเรียนตามเดิม ระหว่างที่เรียนเนาะโอ้โหคุณมันยากมากเลยเนาะภาษาสวีเดน แต่ก็ ต้องใช้ความอดทนในเมื่อเรา เลือกแล้วใช่ไหมคะ เราเลือกที่จะไม่ไปเรียน Komvux แล้วใช่ไหมคะ เราตัดสินใจเรียนละ ระหว่างที่เรียนนะคะ คุณนก ก็รอด้วยทุกท่าน ก็ที่ติดตามคลิปคุณนกก็จะรู้ใช่ไหมคะว่า คุณนกอ่ะ ได้ติดต่อกับทางLokal ตึกว่างค่ะตึกว่างที่ให้เช่าทำธุรกิจส่วนตัว คุณนกก็ ไปติดต่อไว้เนาะ ระหว่างที่รอก็ เรียนเรียนไปด้วย เรียน เรียนจน พูดกันตรงเรียนเรียนจนหัวฟู <laughs> เพราะว่า คุณนกก็เล่าเลยใช่ไหมคะว่า อาจารย์ทั้งสี่ท่านนะคะเขาก็ป้อนป้อนการบ้านกัน ป้อนนี่การบ้านนี่เต็ม เต็มอัตราเลยค่ะ และภาษาสวีเดนนี่เป็นภาษาที่ยาก ก็ต้องบอกเขาตรงๆเนาะคุณนกก็ย้ำว่ามันยากอะ ระหว่างที่รอเนาะ แล้ว วันหนึ่ง ก็มาถึง <laughs> ทุกทุกทุกท่านลุ้นเลยใช่ไหมคะ อันแรกก็ลุ้นคือว่าระหว่าง vård och omsorg กับไอ Komvux อะคุณนกจะเลือกเรียนอะไร ทุกท่านก็ลุ้นเลยใช่ไหมคะคุณนกก็ตอบไปแล้วใช่ไหมคะว่าคุณนก เลือกเรียน Komvux ผู้ช่วยพยาบาลต่อ ตอนนี้ก็ ทุกท่านก็มาลุ้นอีกว่า คุณนกก็ได้รับจดหมายจากทาง Lokal นะคะ Lokal ที่คุณนกไปติดต่อไว้นะคะ สถานที่ที่คุณนกจะ ทำ เช่าทำธุรกิจส่วนตัวค่ะเขาก็ตอบรับกลับมา โอ้ย มันสร้างความดีใจให้กับคุณนกมากเลยค่ะ เพราะว่าคุณนกรอมา ตั้งนานเลยใช่ไหมคะนี่มันเป็นความหวังของคุณนกความฝันของคุณนกเลยใช่ไหมคะเจ้าของธุรกิจส่วนตัว คุณนกก็บอกเลยใช่ไหมคะว่า ตอนที่คุณนกไปติดต่อ ทำเรื่องติดต่อไปนะคะ ก็คุณนกนี่จะอยู่ในอันดับสองนะคะ อันดับหนึ่งเนี่ยจะเป็นคนสวีเดนใช่ไหมคะเป็นคน ชาวสวีเดนที่เขาไปติดต่อเขาอยู่อันดับที่หนึ่งส่วนคุณนกนี่เป็นอยู่อันดับที่สอง คุณนกก็เฝ้ารอคุณนกก็ ตอนนั้นก็ ถามว่ามีความหวังก็มีความหวัง แต่ก็มันก็ยังหวาดระแวงอยู่ใช่ไหมคะเพราะว่า Lokal มันสวยนะคะ มัน perfect อะอย่างที่คุณนกบอกค่ะ คุณนกก็ดูแล้วมันสวย คือถ้าคุณนกได้ตัวนี้คุณนกก็ไม่ต้องไปแต่งเติมเรื่องสีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าก็ทำ perfect อยู่แล้วใช่ไหมคะ พอได้รับจดหมาย พอได้รับการตอบกลับออกมา ทาง Lokal เขาก็ แจ้งมาบอกว่า คุณนกอะ ยังสนใจอยู่หรือเปล่า โอ้โห คุณนกได้ยินคำนี้ ไม่สนใจได้ยังไง นี่คือความหวังความฝันอันสูงสุดของคุณนกเลยว่า คุณนกจะต้องการได้ตัวละครตัวนี้ แล้วก็จิตใต้สำนึกของคุณนก sixth sense ของคุณนกมันก็บอกอยู่แล้วใช่ไหมคะว่า Lokal ตัวเนี้ย ตึกว่างตัวนี้มันต้องเป็นของฉัน sixth sense มันบอกอยู่ มันความรู้สึกว่าเราเหมือนกับเรารู้ เราเหมือนกับเราคุ้นเคยกับสถานที่แห่งนี้ค่ะ รู้สึกว่าสถานที่แห่งนี้มันต้องเป็นของเราอะไรอย่างเงี้ยหลังจากที่เขาถามมาบอกว่า คุณนกยังสนใจที่จะเป็นเจ้าของ ไอ้ยังอยากจะเป็น มีความสนใจอยู่หรือเปล่าไอ้ตัวตึกตัวนี้คุณนกก็ โอ้โห จะไม่สนใจได้ยังไง ก็เลย ตอบตกลงบอกว่า ฉันยังสนใจอยู่ ฉันยังสนใจ ตัว Lokal ตัวนี้อยู่ ก็เลย บอกกับเพื่อน เพื่อนก็เลยพาไป เพื่อนก็พาไปอีกแหละ ก็พาไปติดต่อที่ ไปติดต่อที่ Lokal นี่ค่ะ ซึ่ง Lokal มันก็อยู่ด้านหลังไอ้ตัวตึกตัวนี้ค่ะ คุณนกก็บอกแล้วใช่ไหมคะจริงๆแล้วเจ้าของ ตึกว่างเนี่ยมันเจ้าของก็จะอยู่สต็อกโฮล์มแต่ ออฟฟิศหรือภาษาสวีเดนก็เรียกอีกอย่างนึงก็ kontor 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 นี่คือออฟฟิศคือสถานที่ทำงานของพนักงานเขาอะเจ้าหน้าที่ธุรการนะคะ คุณนกขอเสริมอีกนิดนะคะไอ้ ตึกแต่ละตึกนี้ค่ะ มันจะมีจำนวนหลายห้องเลยใช่ไหมคะ มันก็เขาก็จะมีไอ้ตัว kontor คือเจ้าหน้าที่ธุรการเขาจะทำหลายคน ตั้งแต่แผนก เอกสารแผนกช่างไฟ ช่าง ซ่อมประปาอะไรเงี้ยมันมีหลายแผนกก็จะรวมกัน คุณนกกับเพื่อนก็เลยไป คุณนกกับเพื่อนก็เลย โทรนัดเวลาประเทศสวีเดนนี่นะคะถ้าคุณจะติดต่อ ติดต่อ ที่จะเข้าพบกับ สถานที่ราชการหรือว่า หน่วยงานต่างๆนะคะของเอกชนหรือว่าของรัฐคุณจะต้อง นัดเวลานะคะต้องทำการนัดเวลาก่อนคุณจะเข้าไป โดยไม่ได้นัดเวลาไม่ได้นะคะ ที่นี่เขาถือว่าเป็นเรื่องใหญ่และประเทศสวีเดนนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ต้องนัดเวลาใช่ไหมคะ คุณนกเลยนัดเวลาหลังจากนัดเวลาเสร็จนะคะก็ เลย เข้าไปติดต่อ เข้าไปติดต่อก็ เขาก็มีเอกสารให้ออกมานะคะคุณนกก็จะเล่าเลยเนาะ เพื่อเป็นประสบการณ์ความรู้กันสำหรับผู้หญิงไทยอีกหลายๆท่านนะคะที่ต้องการที่จะเป็นเจ้าของกิจการ ส่วนตัวจะต้องการเปิดบริษัทเป็นของส่วนตัวก็ฟังคลิปของคุณนกอันนี้นะคะก็จะได้ความรู้ คุณนกก็จะเล่าไปตามที่ประสบการณ์ของคุณนกที่คุณนกเจอมาเนาะก็เล่ากันโดยเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ อยู่ในความคิดของเราอยู่แล้วเรา จำได้นะคะ ก็เล่าตามที่จำได้นะคะ ก็เขาก็มีเอกสารมา ให้เรา ก็ ให้เรากรอกเขาก็จะถาม เขาก็ จะถามว่า เราจะ เอาธุรกิจจะทำธุรกิจตัวนี้คืออะไรเราก็ แจ้งจุดประสงค์ไปว่ามันคือตัวนี้ตัวนี้ใช่ไหมคะ เขาก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ ให้เช่าเป็นระยะทำสัญญาปีต่อปีก็แล้วกันทำสัญญาปีต่อปีก็แล้วกันสมมุติว่า ธุรกิจตัวที่คุณนกทำอยู่เนี่ยค่ะถ้ามันสมมติว่ามันไปไม่ไหวอะไรเงี้ยหรือมันเกิดเหตุการณ์ที่ว่าคุณนกไม่สามารถที่จะ ทำธุรกิจต่อไปได้บางทีอาจจะเกิดอุบัติเหตุเจ็บป่วยขึ้นมาอะไรเงี้ยจนไม่สามารถที่จะทำต่อได้หรือไม่ ทุนหมุนเวียนมันไม่ภาษาล้อกลมมันไม่พอดีอะไรเงี้ยมันเกิดการที่ว่า มันไม่พอดีค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ย คือรายรับรายจ่ายมันไม่พออะไรเราไม่สามารถที่ประคับประคองว่างั้นเถอะธุรกิจของเราได้เขาก็บอกว่า ทำสัญญาปีต่อปีใช่ไหมคะก็ ถ้าจะเลิกทำสัญญา ถ้าจะปิดกิจการอะไรอย่างเงี้ยค่ะกิจการไปไม่ไหวอะไรเงี้ย เขาก็บอกว่าต้องแจ้งล่วงหน้าก่อน3 เดือน นี่มัน คือเขาจะให้คุณนกทำสัญญาปีต่อปีแล้วก่อนที่จะ เลิกทำการสมมุติว่าจะหยุด3 ปีทุกท่านเข้ามาฟังก็อาจจะว่าอุ้ยคุณนก ทำไมไม่ทำสัญญา2 ปี3 ปีหรือไม่5 ปีไปเลยอะไรเงี้ย บางท่านยังไม่เข้าใจนะคะยังไม่เข้าใจของ ไอ้กฎหมายของประเทศสวีเดนแล้วก็ยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับเอกสารของประเทศสวีเดนประเทศสวีเดนนี่เอกสารนี่นะหนังสือนี่จะสำคัญมากที่สุด <laughs> ค่ะคุณนกพอพูดมากๆแล้วก็มันจะเสียงเริ่มแหบอีกแล้วนะคะคุณนกก็จะพยายามพูดเสียงดังทุกๆคลิปเนี่ยคุณนกจะเน้น เริ่มเสียงเริ่มแหบแต่ก็โอเค ทุกท่านก็ยังไม่เข้าใจใช่ไหมคะคุณนกเหลือบมองเพราะว่าคนผ่านไปผ่านมาขอโทษที พอตอนนี้อยู่ในที่ทำงานนะคะ คนผ่านไปผ่านมาก็เลยเหลือบตามองขอโทษทีอ่ะ ตอนนี้จะ มุ่งมั่นไปที่ คลิปอยู่เดียวการทำคลิปเดียว ประเทศสวีเดนนี่เอกสารหนังสือนี่จะสำคัญมาก ที่ เจ้าหน้าที่ธุรการเขาเสนอให้คุณนก ทำสัญญาปีต่อปีแล้วก็ พอเลิก ถ้าจะเลิกทำกิจการใช่ไหมคะจะต้องบอกเขาล่วงหน้า3 ปีเอ้ย3 เดือนโอ้ขอโทษที ต้อง บอกเลิกสัญญาก่อน3 เดือนใช่ไหมคะ คุณนกคิดคุณนกว่ามันเป็นผลดีต่อคุณนกนะคะเพราะว่าถ้าสมมติว่า คุณนกเซ็นสัญญาไป2 ปีหรือไม่ก็3 ปีหรือไม่ก็5 ปีถ้าสมมติว่ากิจการของคุณนกนะมันไปได้ไม่สวยใช่ไหมคะคุณนกไม่สามารถที่จะประคับประคอง กิจการของคุณนกไปได้ใช่ไหมคะถ้าคุณนกหยุดก่อนน่ะถ้าคุณนกทำสัญญา5 ปีอ่ะคุณนกทำกิจการไปแค่3 ปีอย่างนี้ก็แล้วกันสมมติว่า3 ปีนะไปไม่ไหวคุณนกบอกเลิกสัญญา ที่เหลือ2 ปีนะคุณรู้ไหมคุณนกต้องจ่ายนะคะ ทุกคนเริ่มรู้แล้วใช่ไหมคะที่นี่คุณทำสัญญา5ปีถ้ากิจการคุณไปไม่ไหวคุณทำ3ปีคุณบอกเลิกเนี่ยอีก2ปีเนี่ย Lokal มันว่างอ่ะ ถ้าไม่มีคนมาเช่ากิจการต่อใช่ไหมคะไม่มีการไม่มีขอโทษไม่ใช่กิจการถ้าไม่มีคนมาทำไม่มีคนมาเช่าอ่ะเช่าต่อสถานที่ที่เราเช่านี้ใช่ไหมคะ เหลือระยะอีก2ปีเนี่ยคุณนกต้องจ่ายนะคะภายใน2ปีคุณนกต้องจ่ายนะคะเพราะว่าคุณนกทำสัญญาแล้ว5ปีใช่ไหมคะ นี่คือเหตุผลทุกท่านไม่เข้าใจใช่ไหมคะที่เข้ามาอาจจะไม่เข้าใจก็อุ้ยทำไมทำสัญญาน้อยน้อยจังปีต่อปีอะไรเงี้ย นี่คือเหตุผล นี่มันเป็นความโชคดีของคุณนกคุณนกเนี่ยเซ็นสัญญาทั้งที่คุณนกไม่รู้นะคะตอนนั้นคุณนกยังไม่รู้นะคะ ยังไม่รู้ว่ามันเป็นผลดีต่อคุณนกแต่ทีนี้ทาง เจ้าหน้าที่ธุรการอ่ะ ที่ก็ทำเขาเห็นคุณนกเป็นผู้หญิงไทยใช่ไหมคะ แล้วก็เขาคงเห็นว่าคุณนกเป็นผู้หญิงไทยและไม่รู้กฎหมายของทางประเทศสวีเดนเขาคงจะสงสารนะเห็นใจอ่ะเขาก็เลยให้คุณนกทำสัญญาปีต่อปีแล้วพอเลิกสัญญา ก็ต้องบอกเขาก่อน ภายใน3เดือนต้องบอกเขาภายใน3เดือนใช่ไหมคะ นี่คือความโชคดีของคุณนกนะคะถ้าสมมติว่าคุณนกอ่ะ ไปไม่ได้ทำไม่ได้ติดต่อทาง Lokal นี้ใช่ไหมคะสมมติว่าคุณนกไปได้สถานที่อื่นน่ะ เจ้าของ Lokal นะบาง Lokal นี่เขาฉลาดใช่ไหมคะเขาก็จะใช้วิธีแบบว่า กำหนดออกมาเลยว่าให้เราเช่า3ปีหรือไม่5ปี บาง Lokal นะคะก็จะกำหนดออกมาเลย3ปี5ปีนี่มันเป็นผลดีถ้าเขากำหนด3ปี5ปีมันเป็นผลดีสำหรับ Lokal ใช่ไหมคะสมมติว่าเราทำธุรกิจไปไม่ถึงอะไรเงี้ยเรายุดไปเงี้ยเรายุติไปแล้วก็อีกที่เหลือสัญญานั่นคือ Lokal ก็จะเก็บรายได้จากเราตลอดเราก็ต้องเสียไปทั้งที่เราไม่ได้ทำกิจการต่อแล้วใช่ไหมคะ อันนี้คุณนกเล่าสู่กันฟังมันเป็นอย่างนี้ บาง Lokal ก็ฉลาดใช่ไหมคะแต่นี้ Lokal อันนี้ เจ้าหน้าที่ที่ทำเอกสารนี่เขาคงจะเห็นใจคุณนกอะว่าคุณนกคนไทยไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเงี้ยทำสัญญาปีต่อปีก็แล้วกันอะไรเป็นความโชคดีของคุณนกเนาะ หลังจากนั้นพอคุณนกได้ ตกลงทำสัญญาเลยใช่ไหมคะคุณนกก็ถือ สัญญาเนี่ยก็มันก็จะอยู่ที่ เจ้าหน้าที่ธุรการ แล้วก็ฉบับหนึ่งอีกฉบับหนึ่งคุณนกก็ถือไปคุณนกก็ถือไปที่ Skatteverket นั่นก็คือกรมเสียภาษีอ่ะกรมเสียภาษีอากรนะคะพูดง่ายๆกันเลยกันกรมเสียภาษีอากรก็คือที่นี่ก็จะเรียกว่า Skatteverket คุณนกก็เลยไปแจ้งความประสงค์ว่า คุณนกอ่ะ จะเปิดกิจการเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นเจ้าของบริษัทอะไรเงี้ยก็แจ้งความประสงค์ของตัวคุณนกนะคะทาง กรมเสียภาษีอากรเขาก็มีเอกสารมาฉบับหนึ่งให้คุณนกเซ็นลงชื่อไปว่า ชื่อบริษัท ชื่ออะไรเจ้าของ ขอโทษค่ะ เจ้าของบริษัทชื่ออะไรแล้วก็ สถานที่ทำการชื่ออะไร แล้วก็ ตัวกิจการของเราอ่ะเราทำการน่ะมีกี่ตัวสมมุติว่าอย่างนี้ก็แล้วกันทุกคนจะได้เข้าใจสมมติว่าเปิดร้านอาหาร คุณเปิดขายอาหารตัวเดียวใช่ไหมหรือว่าคุณมีอย่างอื่นเสริมอะไรอย่างเงี้ยเพราะบางธุรกิจมันมีหลายตัวใช่ไหมคะมันมีหลายตัวที่ บางธุรกิจมันมีสินค้าหลายตัวใช่ไหมคะคุณนกก็แจ้งความประสงค์ไปว่า ธุรกิจของคุณนกมีแค่ตัวเดียวอะไรเงี้ยก็ตกลงกันก็ ทำ ก็กรอกข้อมูลไปแล้วเขาก็บอกว่า ระหว่างที่คุณนกเปิดกิจการเนี่ย คุณนกก็จะได้ความช่วยเหลือจากทางสวัสดิเกตทางกรมเสียภาษีอากรนี่ค่ะ ทุกคนคงฟังแล้วตกใจอุ้ยคุณนก อุ้ยคุณนกไปเรียนก็ได้ อ๋อ ไปเรียนโบสถ์ก็ได้เรียน Komvux ก็จะได้รับ สวัสดิการช่วยเหลือจากทางรัฐ ทางจากหน่วยงานนั้นๆตัวนี้เปิดกิจการก็ คุณนกก็ จะได้รับความช่วยเหลืออีกนะคะเพราะว่าทางกรมภาษีอากรน่ะ ท่านก็แจ้งมาเลยบอกว่าคุณนกจะได้รับความช่วยเหลือใช่ไหมคะ แต่ว่า ถ้าคุณนกยอมรับ ในข้อเสนอที่ว่าถ้าคุณนกต้องการได้รับความช่วยเหลือนะคะเขาจะให้ความช่วยเหลือเรา ปีหนึ่งว่างั้นเถอะ ก็แต่ต้องรอนะเพราะว่าถ้าเรายอมรับความช่วยเหลือจากทาง กรมภาษีอากรเลยใช่ไหมคะเราจะต้องรอเพราะว่า กรมภาษีอากรก็จะเป็นผู้กำหนดว่า อาจจะให้เราเปิดตอนไหนอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เขาบอกว่าอาจจะต้องรอถึง 2-3 เดือนแล้วก็ไอ รายจ่ายรายรับที่เขาจะช่วยเรา เงินสนับสนุนว่างั้นเถอะสวัสดิการที่เขาจะช่วยเหลือเราน่ะ มันได้จำนวน เท่านี้แต่ว่าคุณนกอะ ไปทำสัญญา กับ Lokal แล้วใช่ไหมคะแล้วก็ไอ้ที่ถ้าคุณนกจะรอถึง 2-3 เดือนน่ะเพราะว่า คุณนกก็คงจะรอไม่ไหวเพราะว่าคุณนกจะต้องเสียเป็นรายเดือนนะมันเยอะกว่าจำนวนที่ทางสวัสดิการรัฐที่จะช่วยใช่ไหมคะ คุณนกก็บอก ฉันไม่รอดีกว่าก็เลยบอกเพื่อนบอกฉันไม่รอหรอกอย่างเงี้ย ก็เลย ไอ ก็เลยบอกไม่รอบอกเพื่อนนะคะ เพื่อนก็เลยบอกโอเค ถ้าไม่รอก็ บอกไปว่าไม่รอ หลังจากนั้นก็ คุณนกก็รอเพื่อน2 อาทิตย์เพราะเพื่อนเขาติดงานใช่ไหมคะ2 อาทิตย์อาทิตย์ที่1อาทิตย์ที่2ของเดือนเมษาน่ะ คุณนกไม่สามารถที่จะมาปรับปรุง แต่งเติม Lokal ได้ใช่ไหมคะเพราะว่าเพื่อนก็ติดงานก็ต้องรออาทิตย์ที่3อาทิตย์ที่4ของเดือนเมษาเพราะว่าคุณนกตกลงทำสัญญาเดือนเมษาใช่ไหมคะ ทำ ตกลงเช่าตึกแถวนี้เดือนเมษาพอหลังจากนั้นพอเพื่อนเขา ทำงาน2 อาทิตย์ใช่ไหมคะ2 อาทิตย์หลังเนี่ยอาทิตย์ที่3กับอาทิตย์ที่2ของเดือนเมษาเขาก็มาช่วยคุณนกตกแต่งร้านเราก็ไปหาซื้อ อุปกรณ์ต่างๆนี่ค่ะที่จะมา แต่งเติม Lokal ของคุณนกนะคะโอ้มันเป็นความ ภาคภูมิใจมากที่สุด ของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ เพราะว่า คุณนกไม่คิดไม่ฝันว่าคุณนก จะได้มา เป็นเจ้าของตึก เป็นเจ้าของ แล้วก็ อนาคตอันใกล้นี้ก็จะเป็นเจ้าของธุรกิจเลยใช่ไหมคะไปติดต่อ Skatteverket คือติดต่อกรมภาษีอากร กรมภาษีอากรก็ รับรู้เลยใช่ไหมคะว่าคุณนกจะ เป็นเจ้าของกิจการ ก็เล่าสู่กันฟังเนาะ ตอนนี้ก็คุณนกก็จะบอกว่า แล้วมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นหลังจากที่ว่าคุณนกเป็นเจ้าของกิจการเนาะ คุณนกก็จะมาเล่าสู่กันฟัง สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณนกต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ ให้กับช่อง Kanlayapha Madam ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณนกก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ และเจอกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ